มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง พี เอส ไอ สารดีกฎหมายเลข เก้าสิบเก้า
FEVER Awards สองพันยี่สิบ งานประกาศรางวัลสุด fever ที่ fever สมชื่อ กับการรวบรวมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแวดวงบันเทิง และนักธุรกิจที่เป็นกระแส มารวมพลังกันอย่างคับคั่ง อย่างแบรนด์ Bonsong สปอนเซอร์ใหญ่กับการจัดงานรางวัลในครั้งนี้ ที่รังสรรค์งานออกมาได้สวยงาม นอกจากแบรนด์ Bonsong แล้ว ยังมีธุรกิจในเครือคือ โรงแรมชาลานัมเบอร์ซิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันส์ เครื่องมือแพทย์โบท็อกฮูเจล และการผันตัวจากเจ้าของคลินิกเสริมความงาม มาทำเบื้องหลังความงามแทนด้วย
อ๋อแบรนด์นี้นะครับเราเริ่มจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับเราก็นำโบท็อกตัวหนึ่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นโบท็อกที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเป็นแบรนด์เกาหลีนะครับแล้วก็ทุกปัจจุบันเราก็ขายคลินิก chain คลินิกใหญ่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำเข้ากลุ่มพวก meso จากยุโรปพวกสเปนอะไรพวกนี้ครับเข้ามาแล้วตอนนี้มีไหมพวกยกกระชับหน้าแล้วก็มีตัวฟิลเลอร์ครับแบรนด์ก็เป็นสินค้าตัวใหม่ครับคุณหมอให้การตอบรับดีมากเลยนะครับเพราะว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ครับจากยอดขายยอดอะไรๆก็เป็นที่ยอมรับของคุณหมอครับกับโรงพยาบาลตอนนี้ทั่วประเทศไทยเรามีลูกค้าอยู่ประมาณพันกว่าลูกค้านะครับและเขานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเอาเข้าไปพวกลาวกัมพูชาด้วยนะครับกับสินค้าบางตัวแล้วเราก็มีเครื่องมือแพทย์พวกพิโคยกกระชับพวกไฮฟูเรานำเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยครับมีเกาหลีครับมีสเปนมีไต้หวันมีหลายประเทศครับ
ก็คือมีให้เลือกได้หลายประเทศ
ใช่ครับมีครบเลยวงจรนะครับอ๋อเราก็มีตัว เค เอฟ ดี เอ ทุกตัวนะครับมาตรฐานของถ้าสมมติเกาหลีก็เป็น เค เอฟ ดี เอ ของเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นตัวของ เอฟ ดี เอ ของไทยแน่นอนเราต้องมีเนี่ยครับเรามีหมดก็รู้สึกแบบตื่นเต้นครับ <laughs> เพราะว่าอย่างว่าทางทางงานก็ให้เกียรตินะครับเชิญมาแล้วก็เป็นการตอบรับของคุณหมอครับซึ่งอย่างอย่างผมนะครับในในสิ้นเดือนนะครับผมก็จะมีงานจัดครบรอบสิบปีครับร่วมกับทาง Beauty Legend ก็เป็น guest มาในงานด้วยครับอ๋อถ้าสมมติว่าต้องการสนใจนะครับซึ่ง product ของเราเข้าคลินิกครับติดต่อมาได้คือ ไลน์ แอท Bonsong ครับก็จะเป็น ไลน์ Official ของบริษัทนะครับแล้วติดต่อเข้ามาก็แสดงตัวว่าเป็นคุณหมอหรือเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เราก็จะขอเอกสารเพื่อการยืนยันแล้วเราถึงจะคุยเรื่องดีลกันครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ